เผยภาพพี่สาวแท้ๆของริชชี่หน้าสวยถอดแบบกันมาเป๊ะเลยละค่ะ เป็นนางเอกสาวอีกหนึ่งคนที่กำลังเป็นที่น่าจับตามองมากๆสำหรับนางเอกสาวริชชี่อรเนตร ดีคาบเรตก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าเธอนั้นมีดราม่าเปลี่ยนตัวนักแสดง แต่เรื่องทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี แถมยังได้กำลังใจจากแฟนๆแบบล้นหลามเลยทีเดียว และเรื่องที่หลายคนยังไม่เคยรู้นั้นก็คือ เธอมีพี่สาวอีกหนึ่งคนค่ะ ชื่อว่าออนอนงนั่นเอง ดูเหมือนว่าสองพี่น้องเขาจะสนิทสนมกันมากๆ โดยทั้งคู่เขาชอบการออกกำลังกาย เป็นการเล่นกีฬาแบดมินตันอย่างมากค่ะ ทั้งคู่เป็นสาวลูกครึ่งไทยฟิลิปปินส์ คุณพ่อมีเชื้อสายฟิลิปปินส์ สวิตเซอร์แลนด์ อังกฤษ และสเปน ส่วนคุณแม่นั้นเป็นชาวไทยเชื้อสายลาหูนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าหน้าตานั้นถอดแบบความสวยมาแบบเต็มๆเลยละค่ะ